จี พี ยี่สิบห้า สามคัน ยอดวิศวกรอย่างจีจี้ดาลินยานะครับที่ได้ออกมาเปิดเผยครับสำหรับรถแข่งสเปคเดียวกันที่ผลิตจากทีมโรงงานที่จะใช้ลงทำการแข่งขันในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ที่จะมีเพียงแค่ สาม คันเท่านั้นนะครับหลังจากที่ได้เกิดการแยกทาง say goodbye ของพรามักไปซบยามาฮ่านะครับกับการแข่งขันในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า และจีจี้ดาลินยายังเชื่อว่ารถแข่งของดูคาติที่จะใช้ลงทำการแข่งขันในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ที่จะเหลือเพียงแค่ หก คัน นั่นคือความลงตัวกับสัดส่วนที่ดีที่สุดแล้วนะครับ ด้วยการดึงดูดจากความสมบูรณ์แบบของรถแข่งดูคาติ มันทำให้มันเป็นรถที่นักแข่งหลายคนนั้นต้องการที่จะใช้ลงทำการแข่งขันบนชั้นพรีเมียร์คลาสครับ และมันก็ยังเป็นแรงดึงดูดของผู้ลงทุนนะครับที่จะมาทำรถลงทำการแข่งขันอีกด้วยแต่สำหรับการแข่งขันในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า หลังจากที่พรามักนั้นได้ประกาศแยกทางกับดูคาติ นั่นก็ทำให้รถแข่งของดูคาติที่จะลงทำการแข่งขันในสนามเหลือเพียงแค่ หก คันเท่านั้นนะครับ และมันก็ยังไม่ได้มีประกาศออกมาอย่างเป็นทางการนะครับว่าทีมไหนหรือว่าผู้ลงทุนคนไหนนะครับจะมาเป็นทีมรองของดูคาติคอเซ่ครับ งานนี้นะครับจีจี้ดาลินยานั้นก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าเป้าหมายในการผลิต จี พี ยี่สิบห้า ด้วยจำนวนรถเพียงแค่ สาม คัน มันคือสัดส่วนและความลงตัวที่สุดแล้วนะครับจากรถทั้งหมด หก คัน นั่นก็คือจะมี จี พี ยี่สิบห้า สาม คัน และมี จี พี ยี่สิบสี่ กับการแข่งขันในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า เพียงแค่ สาม คันครับ และมันจะมีทั้งหมด หก คันครับในสนาม และมันก็ไม่ใช่ข้อแก้ตัวของจีจี้ดาลินยานะครับหากว่าทุกคนนั้นจะมองในมุมมองการพัฒนารถและเศรษฐกิจที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้นะครับ และจีจี้ยังยอมรับนะครับว่านั่นคือเป้าหมายของดูคาติตั้งแต่แรกครับ และการมีรถ หก คัน ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นใหม่และเวอร์ชั่นเก่า มันคือความพอเหมาะพอดีแล้วครับ กับจำนวนรถที่ลงตัวมากที่สุดแล้ว และนอกจากนี้นะครับจีจี้ดาลินยานั้นก็ยังได้ออกมาให้ความเห็นด้วยนะครับ เขาบอกไว้ว่าการที่รถดูคาติมี หก คันในสนามมันคือเป้าหมายของเราตั้งแต่แรกครับ เพราะมันคือความลงตัวและสัดส่วนที่พอดีพอเหมาะครับถ้าหากว่าเราจะมองในมุมมองการพัฒนารถและเศรษฐกิจในตอนนี้เนี่ยแล้วเปรียบเทียบกับตอนที่ดูคาติมี แปด คันในสนาม การบริหารนั้นมันเกือบจะล้นมือครับ ดิเกียเป็นนักแข่งที่ยอดเยี่ยมครับ หลังจากที่เขาสามารถปรับตัวให้เข้ากับรถดูคาติได้ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาหรือว่าปีที่แล้ว ดิเกียสามารถคว้าชัยชนะได้ หนึ่ง สนาม แถมยังเกือบที่จะคว้าชัยชนะได้เพิ่มอีก หนึ่ง สนามครับ มันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมบางทีดิเจียอาจจะเป็นนักแข่งที่ชื่นชอบรถเวอร์ชันเก่าครับ เหมือนกับใครหลายๆคนที่สามารถใช้มันได้ดี เพราะมันก็เป็นรถที่ถูกพัฒนาจนจบสิ้นเรียบร้อยแล้วครับ เป้าหมายของเราคือการยังอยากให้ดิเจียนั้นควบรถของดูคาติต่อไปเรื่อยๆ และปีหน้าจะมีคลื่นลูกใหม่อย่างเฟมินอัลเดแกมาควบดูคาติเพิ่มด้วย ซึ่งก็เป็นที่นั่งหนึ่งในสองทีมของเราครับ แถมสองทีมนั้นก็จะเป็นทีมรองให้กับทีมดูคาติแฟคทอรี่ด้วยครับ แต่เรายังไม่สามารถหาข้อสรุปได้ครับว่าทีมไหนจะมาเป็นทีมรองให้กับทีมดูคาติ แต่มันจะมีการสรุปและมีการออกมาประกาศเร็วๆนี้อย่างแน่นอนครับ และถ้าหากว่าเพื่อนๆนั้นฟังมาถึงตรงนี้ผมอยากจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่ารถในเวอร์ชั่นเก่าอย่าง จี พี ยี่สิบสาม ที่ใช้ลงทำการแข่งขันในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ นี้ รถเวอร์ชันเก่านั้นมันไม่ใช่รถมือสองที่ผ่านการใช้งานมาจากฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม นะครับแต่มันเป็นรถที่ถูกผลิตขึ้นมาใหม่ครับและก็ยังเป็นรถที่ถูกพัฒนาจนเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับเพียงแค่มีการผลิตขึ้นมาใหม่และเอามาจำหน่ายให้กับผู้ลงทำการแข่งขันอิสระหรือว่าทีมอิสระนั่นเองนะครับที่ผมอธิบายเพิ่มเติมตรงนี้นะครับเป็นเพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนครับตั้งคำถามเข้ามานะครับในแฟนเพจและขอให้ผมอธิบายในคลิปวิดีโอให้นะครับครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในช่องของผมขอบคุณที่รับชมรับฟังครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ